The original idea was to create a place where children can build their own happiness. A place where they can laugh, make friends, forget about their problems. A place where they can learn, dream, and thrive through music and arts.
เด็กๆ ได้เรียนรู้ที่จะใจเย็นแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เขาทำ เขามั่นใจมากขึ้น ได้เรียนรู้ว่าความพยายามจะนำไปสู่ผลที่ต้องการ ซึ่งมาปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ไม่ว่าความฝันของพวกเด็กๆจะเป็นยังไง พวกเขาก็ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อจะให้ได้มันมา และไม่ยอมแพ้กับมัน
มูลนิธิพู่กัน หรือ Paintbrush Foundation เราเปิดสอนดนตรีและศิลปะโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายให้กับเด็กและเยาวชนในชุมชนคลองเตย ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ทั้งความรู้และเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเยาวชน เพื่อให้พวกเขาได้นำทักษะจากการเรียนดนตรีและศิลปะไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชน และสร้างโอกาสทางการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น มูลนิธิพู่กันเปิดสอน ห้า วันต่อสัปดาห์ เด็กๆ จะได้เรียนดนตรีสากล เช่น อูคูเลเล่ กีตาร์ เบส กลอง คีย์บอร์ด และขับร้อง รวมไปถึงดนตรีไทย ศิลปะ และภาษาอังกฤษ ติดตามผลงานของเด็กๆ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาได้ที่ paintbrush foundation dot org และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพนท์บรัชฟาวเดชั่น